สวัสดีค่ะทุกๆคนเจอกับ khun pink Japan อีกแล้วนะคะ วันนี้ khun pink Japan จะมาทำ น้ำซุปกระดูกหมูอ่อนนะคะ คุณพิงไปได้มา2แพ็คนะคะ ค่ะแล้วก็จะทำหมูหมักจะทำวันนี้จะทำน้ำซุป ก๋วยเตี๋ยว ป๊อกป๊อกค่ะบ้านเราเรียกป๊อกป๊อกสมัยอยู่เมืองไทยคุณพิงอยู่กรุงเทพนะคะก็ถ้าได้ยินเสียงอยู่ข้างบนบ้านก็จะวิ่งลงมาป๊อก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 รอหน่อยประมาณนั้นค่ะแต่ตอนนี้บ้านเราไม่ทราบยังมีหรือเปล่าคะ ป๊อกป๊อกนะคะ ค่ะก็จะมีหัวไชเท้าใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะทุกๆคนคือจะทำน้ำซุปนะคะสูตรคุณพิงเอง แครอท หอมหัวใหญ่ กระเทียม ขึ้นช่ายบ้านเขาใหญ่ไหม ขึ้นช่ายตั้งโอค่ะไม่มีผักชี ผักชีแพงเลยไม่ซื้อค่ะต้นเดียวก็ตกเงินไทยก็เกือบ50 บาทแล้วนะคะก็เลย เอานี้ก็ได้แทนทดแทนได้ค่ะมาดูกันนะคะว่าคุณพิงค์จะทำอร่อยไหมและสูตรก็เป็นของคุณพิงเองเหมือนเดิมค่ะก็คุณพิงก็ทำกับข้าวไม่เป็นมาจับ พัดจับถูมาทำเป็นที่ประเทศญี่ปุ่นนี่แหละค่ะเพราะว่าเราก็อยากอาหารไทยแล้วก็ มาทำกันค่ะเรามาลองทำนู่นทำนี่ทานกันกับพนักงานสมัยก่อนนะคะก็คือแต่พวก เป็นเรื่องเป็นราวคือไม่เป็นแต่ส่วนมากที่จะทำที่สุดก็จะเป็นส้มตำลาบอะไรประมาณเนี้ยยำประมาณเนี้ยค่ะเป็นของกับแก้มที่พอเลิกงานแล้วก็เลี้ยงทานดื่มกับพนักงานนะคะมาดูกันค่ะคุณพิงจะทำอร่อยไหมแล้วก็จะเหมือนกับทุกๆคนไหมคะถ้าสูตรไหน ทุกคนที่เคยทานแล้วเป็นแม่ค้าเป็นอะไรเช่นคุณอ้อยปทุมราชหรือใครได้ทำกับข้าวเก่งๆเงี้ยแนะนำด้วยนะคะ คุณไก่ค่ะคุณไก่แม่น้องแม็กกี้เนี่ยแม่ค้าทุกคนนี่เก่งมาก คุณพิงก็โทรไปคุยไปแนะเขาก็แนะนำมาเมื่อวานเหมือนกันนะคุณอ้อยบอกว่าให้ทำสูตรสารคามอะไรเงี้ยตอนนั้นไปอยู่ร้อยเอ็ดสารคามเขาบอกว่าอร่อยมากทำจากวุ้นเส้นนู่นนั่นนี่นู่นเอ๊ะเราก็ไม่เคยทำเพราะเราเป็นคนอุบลเป็นคนอำนาจเจริญนะคะปทุมราชวงศาค่ะค่ะมาดูกันค่ะ จะแสบบอมาเบิงเด้อค่ะเด้อปิ้วปิ้วปิ้ว อาค่ะทุกๆคนคุณพิงก็ได้เตรียมเครื่องเคียงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะหัวฟูหมดเลย <laughs> ก็แม่ครัวนะคะอยู่บ้านก็ประมาณนี้แหละค่ะ มาดูกันนะคะว่าคุณพิงเตรียมอะไรไว้แล้วนะคะตอนนี้ก็ตั้งหม้อไว้แล้วค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าสูตรคุณพิงจะเป็นแบบไหนจะอร่อยไหมคุณพิงก็ทำตามสูตรอร่อยเองกินเองก็กับครอบครัวนั่นแหละค่ะมาดูกันค่ะ ค่ะทุกๆคนคุณพิงก็ต้ม รวนหมูไว้แล้วนะคะแล้วก็ ต้มที่มี เป็นสีขาวๆนี่คือคุณพิงทำกระเทียมเจียวค่ะทุกๆคน ทำกระเทียมเจียวแล้วก็เอาน้ำล้างครกมานะคะก็จะมีแครอทที่คุณพิงทำไว้แล้วก็ไอ้นี่ต้องใส่เลยแหละจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ นี่คุณพิงค์บุบหอม ไม่ใช่หอมสิคะกระเทียม แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่เลยค่ะ ใส่ไปเพราะว่าอยากจะให้มันแบบ มีกลิ่นแบบ ไอ้นี่ค่ะหัวไชเท้าเราแป๊บหนึ่งก็ใส่ ให้มันหอมนะคะ ขึ้นช่ายบ้านเราค่ะ ที่มันตรงแข็งๆมันนะคะ ค่ะ แล้วคุณพิงก็จะรอให้ไฟเดือด พล่านก่อน เดี๋ยวคุณพิงก็ จะใส่หมูลงไปค่ะ ช่วงรอ เครื่องต้ม หม้อเดือดพล่านนะคะก็คุณพิงก็ได้หั่นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายไว้แล้วก็ทำกระเทียมเจียวไว้นะคะ เดี๋ยวก็ มาดูกันต่อนะคะ เครื่องทำน้ำซุปของคุณพิงค์วันนี้นะคะก็จะมี อันนี้ก่อนหัวไชเท้า แล้วก็ ขึ้นช่ายแล้วก็คือนางเอกของงานนะคะแล้วก็จะเป็น แครอทค่ะคุณพิงก็ได้ใส่พวกนั้นลงไปแล้วนะคะก็จะมีนี่แหละค่ะน้ำตาลผงรสดีแล้วก็จะเป็นน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวและฝาแดงแล้วก็นี่คือผักที่รอที่เราจะ ใส่กันเวลาเสร็จนะคะ วันนี้เราทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกค่ะ ค่ะทุกๆคนหม้อเราก็เดือดพล่านแจ่ม เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพิงก็จะใส่เกลือ นะคะ ใส่เกลือลงไปก่อน ค่ะ แล้วก็เดือดขนาดนี้ก็ต้อง น้องหมูแล้วค่ะกระดูกหมูอ่อนๆนะคะเราจะมาตุ๋นกระดูกหมูอ่อนๆให้นุ่มๆเป็นน้ำซุปป๊อกๆค่ะก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆบ้านเราค่ะ ค่ะ ใส่เกลือลงไปแล้ว กับหมูปิดรออีกนะคะ โอเคค่ะค่อยมาดูกันค่ะเอาละค่ะทุกๆคนเดือดพล่านกัน มากๆแล้วนะคะก็คุณพิงก็จะใส่ หัวไชเท้าค่ะ เมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้วนะคะ กระดอนกระเด็นหรือเปล่าหกหยาดร้ายจนไอ้นี่ค่ะ ค่ะใส่หัวไชเท้าไปคือเส้นป๊อกๆของคุณพิงก็จะเป็นเส้น ภาษาคันจิภาษาญี่ปุ่นก็เป็นนามาราเมงนะคะคือคุณพิงจะทำเส้นนี้ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเราค่ะ ก็รอทีไปคุณพิงก็คอยช้อนฟองออกนะคะเพราะว่าเราใส่หมาเอาใส่หมูลงไปนะคะ ช้อนฟองค่ะ ก็รอให้ หัวไชเท้านิ่มลงนิดนึงแล้วค่อยใส่ แครอทไปค่ะ ปิดฝารอดูอีกทีนึงนะคะ ค่ะทุกๆคน คุณพิงก็มันเดือดพล่านมากแล้วก็คอยช้อนเอาฟองออกนะคะ ค่ะ ก็จะเริ่มใส่แครอทละ ให้มีรสชาติหวานขึ้นนะคะ แล้วคุณพิงก็จะเริ่ม ปรุงแล้วค่ะ จะใส่อะไรมั่งนะคะ ก็ผงรสดีค่ะ1ช้อนโต๊ะ ผงรสดี1ช้อนโต๊ะอีกนิดนึง คือ เราไม่ใช่กุ๊กไม่ใช่เชฟ เราจะมาเป๊ะๆไม่ได้นะคะ <laughs> คุณพิงก็ตามสไตล์คุณพิงก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาล โอเค ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ ซอสฝาเขียว คุณพิงค์ว่าไม่มีสูตรแบบว่าแน่นอนเพราะเราไม่ใช่เชฟค่ะน้ำซีอิ๊วขาวค่ะ จะใส่น้ำมันหอยค่ะ จะใส่น้ำมันหอยนะคะ โอ้ยมันหนาวไงคะทุกคน น้ำมันหอยก็หนาว มันก็เลยไม่ค่อยออกค่ะ น้ำมันหอยหนาวหนาว โอเคค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ ผง ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะ1ช้อน 1ช้อนโต๊ะกับครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ค่ะ ก็รอให้อะไรเปื่อยให้อะไรแบบเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ทุกๆคนว่าจะอร่อยไหม คุณพิงว่าน่าจะอร่อยอยู่ค่ะ ทำด้วยใจอ้าวลืมไป พริกไทยค่ะ พริกลืมไปนะคะ ต้องแบบ ถ้าเอาขึ้นสูงปุ๊บมันก็จะเป็นหยาบเป็นแบบถ้าเราเอาหมุนลงต่ำก็จะเป็นแบบ ผงเล็กๆอ่ะคุณพิงเอาเป็นหยาบๆค่ะ จะได้มีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมของพริกไทย ช่วงนี้หน้าหนาวก็ เข้าหน้าหนาวหน้าหนาวก็กินอะไรที่มันเป็น อะไรที่อุ่นๆร้อนๆค่ะ ลายไปแล้วพอ เพราะเราต้องใส่ก่อนไอ้นี่พอละ มีผลเล็กๆนี่นะ ค่ะ แล้วมาคอยเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อว่ามันจะออกมาแบบไหนนะคะ รอให้หมูเปื่อยแล้วก็ ผักของเราอะค่ะ ผักของเราใส่แล้วก็ดูดีมีชาติตระกูลแล้วนะคะ แล้วก็หอมอะไรแล้วไม่มีผักไม่ได้ง้อผักชีเพราะมันแพงแพงมันคือแพงคักแพงแน่ต้นแล้วโอ้ย แพงคักค่ะบ่ไหวบ่ไหวโอเคค่ะค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน ค่ะทุกๆคนเดือดพล่านมากแล้วก็น่าจะได้คือ ดูแล้วก็น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ ต้มซุปกระดูกหมู ประมาณนั้นนะคะก็คือจะมีหัวไชเท้าแล้วก็จะมี แครอทนะคะเพราะว่าโอก้าซังกับทางที่บ้านนี่นะคะคุณนี่เขาก็ชอบทานผักกันแต่คือคนไทยก็จะเป็นผักสดเราก็เตรียมไว้แล้วค่ะแต่คือเขาจะคือเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะหมูก็เริ่มได้ที่แล้วก็คือ โอเคแล้วค่ะรสชาติก็อร่อยมากเดี๋ยวคุณพิงลองชิมอีกทีนึงนะคะ โอ้ยแซ่บ ต้มจืดกระดูกหมูดีๆนี่เองนี่ค่ะนี่แหละค่ะ ค่ะโอเคค่ะ อร่อยแล้วค่ะแซ่บบิลีค่ะย่ำลาบิลีค่ะ เอาละค่ะทุกๆคนน้ำซุปของคุณพิงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่ยังไอ ต้มเสียงดังนิดๆอยู่ก็เหตุผลเพราะว่าก็คืออยากให้แบบเปื่อยมากเปื่อยไม่ใช่เปื่อยค่ะเปื่อยมากแบบว่าคือโอก้าสั่งแก่คนมีอายุนะคะ83ขวบค่ะก็อยากจะให้แกทานแบบอร่อยๆนะคะก็นี่แหละค่ะเส้น หันแบบโอเคนามาลาเมงนี่แหละค่ะก็จะเป็นป๊อกๆของคุณพิงนะคะได้ทำ ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า แต่จริงๆคุณพิงเคยทำมาแล้วค่ะอร่อยมากจริงๆเลยก็คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามคุณพิงและดูคลิปของคุณพิงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ดูคลิปคุณพิงให้จบด้วยนะคะแล้วก็ฝาก คอมเมนต์ด้วยนะคะอะไรที่ อยาก เตือนอยากให้คุณพิงปรับปรุงทำอะไรนู่นนั่นนี่โน่นก็ ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะคือคุณพิงแน่นอนคุณพิงยังตัดต่อยังไม่เก่งและยังไม่เก่งเพราะเพิ่งทำค่ะยังไงก็เดี๋ยวจะพัฒนาตัวให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะแล้วก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมติดตามคุณพิงค์นะคะขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ